นะครับในเรื่องของลูกโป่งรวมถึงอุปกรณ์ที่อัดแก๊สนะครับงดนำเข้าสู่ภายในสถานการแสดงครับ
Ladies and gentlemen, before that we have a light and sound show. Please just make agreement together. If you come in here and have a light and sound show for a real times, please you do not bring any balloons inside because that you have a gas and it will affect to all the effect and fireworks around here.
ครับแล้วก็งดรับประทานอาหารในระหว่างการรับชมตลอดการรับชมเลยนะครับ
We don't allow you to have any food or drink inside the area.
ขอความร่วมมือนะครับไม่สูบบุหรี่ในบริเวณลานการแสดงครับ
This is a non-smoking area, for please do not smoke all the time. That's at all time we have a light and sound show.
และขอความร่วมมือนะครับไม่ลุกออกจากที่นั่งก่อนการแสดงจบ
And please make agreement together. You're not leaving after it's not in time to the end of the show.
สามารถถ่ายภาพได้ครับแต่ว่าทุกท่านงดใช้แฟลชนะครับในการถ่ายภาพถ่ายภาพนิ่งได้ถ่ายภาพวิดีโอได้แต่ขอความร่วมมือในการงดใช้แฟลชในการถ่ายภาพครับ
If you like to take a pictures or video film on your mobile phone, you can do that exactly. But please do not turn on your flashlight, and please turn off your flashlight because that it would be effects to the eyes of the actors, and also that we have the elephants, we have a horse for all the actors. So please do not take a picture with the flashlight.
และที่สำคัญเลยนะครับ ห้ามให้อาหารน้องช้างและน้องม้าระหว่างการแสดงนะครับ
And please do not feeding to the elephants and the horse until in around they have a light and sound show. ท่านผู้มีเกียรติคะ ช้างและม้าถือว่าเป็นสัตว์ที่มีสัญชาตญาณความเป็นสัตว์ป่านะคะ ถึงแม้ว่าน้องจะถูกฝึกมาเพื่อการแสดงโดยเฉพาะ ขอความร่วมมืองดให้อาหารงดเปล่งเสียงเรียกตลอดระยะเวลาการรับชม เพื่อไม่ให้มีผลกระทบต่อการแสดงค่ะ
พร้อมหรือยังครับ อุ้ยเสียงเงียบจังเลย
เพราะเขารอนานแล้ว
ตื่นเต้นมาก เราก็ตื่นเต้นไปกับการแสดงนี้รอบที่ 4 แล้วเรายังตื่นเต้นกันอยู่เลยนะครับ เพราะว่าการแสดงในค่ำคืนนี้รับรองว่าตระการตากันอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเชิญชมกับการแสดงเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราช กับชื่อชุดการแสดงที่มีชื่อชุดว่าตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชากษัตรากู้แผ่นดินครับ
Ladies and gentlemen, this land are you right here that is สมเด็จพระนเรศวรมหาราช He have to saving the land, he have to saving all the people. This why we call this time the Kingdom of Thailand.
เชิญครับ
การแสดงในครั้งนี้ขอขอบคุณ ร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี รองศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิงเรวิกาชัยโกมินทร์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี นายกองเอกพงศธรสิริสาคร รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นายรณภพเวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ว่าที่ร้อยตรีสุภมงคลบูชาถ่ายเทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นายสกรินทุมเสนรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นายสุรพงษ์ปิยโชตินายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี นางสาวกิรดาลำโครัตน์ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ อำเภอพนมทวน เทศบาลตำบลดอนเจดีย์ สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี และสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี
ข้า วรพุทธเจ้า เอา มโนและศิรากรานบพระภูมิบาลบุญญาดิเร บรมจักริน พระสยามมิน พระยศยิ่งยง เป็นส ระเพราะพระบริบาล ผล พระคุณจะรักษา ปวงประชาเป็นสุขสันต์ขอ บันดาล ประสงค์ใด จงสฤษ ดัง หวังว่าฤหฤทัย ดุจจะถวายชัย ชโย
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ พระบรมราชานุสาวรีย์ ที่สูงงานเด่นสง่างามณที่แห่งนี้ คือพระบรมราชานุสาวรีย์ องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช มหาวีรกษัตริย์ ที่ทรงกอบกู้เอกราชชาติไทย คืนสู่แผ่นดินสยาม ในการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่ง พระผู้ทรงเสียสละ และทรงรักหวงแหนแผ่นดินไทย พระผู้ทรงพระปรีชาสามารถในเชิงยุทธ มีความเด็ดเดี่ยว รวมหัวใจชาวไทยเข้าปกป้องชาติให้พ้นจากอริราชศัตรู เพื่อน้อมรำลึก ถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ จังหวัดกาญจนบุรี ขอเชิญทุกท่าน ร่วมกันรับชม ละครประกอบแสงสีเสียงอิงประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ตระการตา ชุด ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชา กษัตรากู้แผ่นดิน ได้ณ บัดนี้
พระองค์คือผู้ประกาศเอกราช
พระองค์ทรงกู้ชาติชูพระศาสนา พระองค์ทรงศึกปราบปัจจา พระองค์มหาราชา นามนเรศวร
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิติจิตตัง เอหิเทวตาหิ จะมหาเตโช นะระปูชิโต โสระโส ปัจจยาธิปติ นะเรโสจะ มหาราชา เมตตาจักโรติ มหาลาภัง จะทาโสถี ภะวันตุเม
ณแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา มหานครที่อุดมสมบูรณ์ในทุกๆด้าน จึงเป็นที่ประสงค์ของนานาประเทศที่เข้ามารุกราน ทำให้คนไทย ต้องลุกขึ้นสู้เพื่อปกป้องและรักษาเอกราช เพื่อคงความไทยไว้ โดยมีมหาวีรบุรุษ หรือวีรกษัตริย์เป็นผู้นำ ในยุคที่บ้านเมืองพบภัยพิบัตินั้น ชาติไทยของเรา ได้มีผู้ปกป้องเอกราชไว้ทุกคราครั้งไป เพราะชาติสยาม ไม่เคยสิ้นคนดี ดังเมื่อครั้งที่กรุงศรีอยุธยาเสียกรุงครั้งที่หนึ่ง ได้มีมหาวีรบุรุษที่หาญกล้าลุกขึ้นปกป้องชาติของเราไว้ ให้คงเอกราชให้มีแผ่นดินได้อาศัยอย่างสงบร่มเย็นตราบจนทุกวันนี้ นามนั้นคือ สมเด็จพระนเรศวร มหาราช แสงพระสุรี ส่องสาดฉายแสง ส่องประกาย ทั่วพื้นปฐพี แดนสยาม ความเรืองรองไสว แห่งแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา ราชธานีสวรรค์ เมืองที่งดงาม ดังสวงสวรรค์บนดิน ก่อเกิดสายสัมพันธ์ไปสู่โลกกว้าง บนเส้นทางของความรุ่งโรจน์แห่งแผ่นดินนี้ จนได้รับการขนานนามว่า เมืองแห่งการค้าที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของเอเชีย แล้วด้วยความที่กรุงศรีอยุธยานั้น มีความยิ่งใหญ่ในทุกๆด้าน และด้วยความที่เป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำนั้น จึงทำให้เป็นที่ประสงค์ของอาณาจักรต่างๆ สรรพสิ่งทุกอย่าง ย่อมเป็นไปตามสัจธรรม เปลี่ยนไปตามกาลเวลา เช่นเดียวกันกับกรุงศรีอยุธยา เสียกรุงครั้งที่หนึ่ง ให้แก่พระเจ้าหงสาวดีบุเรงนอง ในปีพุทธศักราช 2112